เอาละเรามากันที่สายของคุณราเนตครับนะฮะชื่อนี้ก็ไม่คุ้นคุณผู้ฟังนะคุณราเนตมีประสบการณ์ตรงฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอหอหนึ่งในจังหวัดตากผ่านมา7ปีละและตอนนี้คุณราเนตอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับราเนต
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
ราเนตครับเราคุยกันก่อนเนาะนะครับชื่อนี้ไม่ได้ผ่านหูพี่เลยเราเป็นการคุยกันครั้งแรกป่ะครับ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
โทษทีนะครับชื่อลาเนตฮะโทษทีฮะพี่ป๋อง
อ๋อพี่บอกอ่านผิดเนาะอ่านว่าราเนตนะไม่ใช่ราเนตนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ครับพี่ป๋อง
ราเนตนะอันนี้เป็นชื่อจริงหรือว่าเป็นชื่อเล่นนะครับ
เป็นชื่อเล่นฮะพี่ป๋อง
อ๋อชื่อเล่นว่าลาเนต มันมีความหมายไหมอ่ะ
ใช่ครับ เป็นชื่อที่แม่ตั้งให้อ่ะครับมันแปลว่าใช่มันแปลว่าหิมะประมาณนี้
อ๋อคุณแม่ตั้งให้ อ๋อเหรอเอาแปลว่าหิมะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ตัวน้องโทรจากที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมโทรจากพัทยาครับพี่ป๋องครับ
พัทยานะแล้วตอนนี้น้องอยู่กับใคร
ตอนนี้อยู่กับที่บ้านครับตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวครับ
อ่าฮะ อ๋อเหรอคนอื่นเขาหลับไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เอานะฮะแล้วปกติน้องติดตาม The Shock ผ่านทางช่องทางไหนครับ
ก็ช่องทาง YouTube ด้วยครับฟังจากช่องทาง YouTube
อ๋อเหรอก็ฟังได้เสียงได้ยินเสียงด้วยแล้วก็ได้เห็นหน้าผู้จัดด้วยนะ
ใช่ครับ
เอาได้เลยครับอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันถือว่าเป็นเกียรตินะขอบคุณมากนะน้องลา ลา ลา
ลาเนต
เนต
ใช่ครับ
ลาเนตนะครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปให้พี่อ๋องฟังหน่อย7ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดตากที่หอหอนี้ที่น้องไปเจอมาทางกลับหอที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ครับพี่ป๋องก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ 7-8 ปีเลยอะครับเรื่องนี้เนาะ
ครับ อืม ครับ
ก็สมัยนั้นผมเรียนอยู่ประมาณสักช่วงปวช2นะครับพี่ป๋องในวิทยาลัยที่หนึ่งของจังหวัดตาก
อืม ครับ อืม
คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยอะครับผมเป็นคนที่
ครับ
จะเจอเรื่องพวกเนี้ยบ่อยมากพี่ป๋อง
อืมครับ
คือจะเจอเรื่องพวกประมาณเนี้ยเยอะครับแล้วก็
อืม
ช่วงนั้นที่แยกก็แยกออกมาจากอยู่มาอยู่หอครับเพราะว่าต้องทำกิจกรรมกันกับทางเพื่อนๆด้วย
ครับ อืม อืม
ครับพอดีวันนั้น ตอนเย็นเพื่อนก็ชวนกันออกไปทานข้าวข้างนอกครับไปกัน3
ครับ
คน
อืม
ก็จะมีผมมีเพื่อนผมแล้วก็แฟนเพื่อนเพื่อนผมจะชื่อแตงนะครับส่วนแฟนเพื่อนจะชื่อว่าเม่นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในการเล่าเรื่องขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพเป็นมึงกูด้วยนิดนึงนะครับ
อืมได้ครับ
มันจะได้เป็นอรรถรสในการฟังนะครับ
อืมครับ
ครับวันนั้นก็จะเป็นแบบ ฟีลที่เพื่อนชวนไปกินข้าวแต่วันนั้นผมรู้สึกว่ามันแปลกๆกับตัวเราไม่ค่อยอยากออกไปสักเท่าไหร่
อืม ครับ อืมอืม
นะครับมันเหมือนเป็นลางไม่ค่อยดีคือวันนั้นตรงด้วยตรงกับวันพระด้วยนะครับ
อืม อืมครับ
ก็คือ ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรคือผมก็เอารถไป2คันครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืมอืมๆครับ
ขับออกไปก็คือจังหวะที่ออกไปตอนแรกอะครับก็รถเพื่อนผมอะยางรั่ว
อืม
ในระหว่างทาง
ครับ
นะครับคือ ไปรั่วตรงศาลพอดี
หือ
ศาลสักการะของทางจังหวัดตากเลยครับอันนี้ก็ตอนแรก
อืมครับ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรแค่ความรู้สึกเราแบบเฮ้ยมันเฟลอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
อืม
ทำให้เรายิ่งไม่อยากไปละเรายังอยากกลับแต่ด้วยความที่
ครับ
ถ้ากลับไปหอ
อืม
เราหิวแน่ๆ
ครับ
กลางคืนเราหิวแน่ครับผมก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเอารถผมไป
อืม
แล้วรถเพื่อนนะครับไปปะยาง
ครับ
พอไปปะยางทางร้านนะครับเขาแจ้งว่าให้เอารถเพื่อนอะจอดไว้ที่ร้าน
อืม อืม
ครับแล้วก็คราวนี้กลายเป็นว่าต้องเอารถผมไปคนเดียวละซ้อนกันไป3คน
ครับ 3อืม
ครับ ใช่ก็ไปนั่งกินข้าวกันนะครับประมาณช่วงเวลาสักประมาณ
ครับ
4-5 ทุ่ม
อืม
ช่วงนั้นก็คุยกันไปสักพักครับก็กำลังจะกลับหอละ
ครับ อืม
คือผมก็เลยอ่ะเฮ้ยงั้นเรากลับหอกันดีกว่ามันก็ดึกละ
อืม ครับ
ทีนี้ครับทางที่จะกลับหอปุ๊บเพื่อนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยว แต้งอ่ะไปเอาผ้าที่ซักไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปส่งเน็ตเสร็จแล้วพอไปส่งเน็ตเสร็จ
อืม อืม ครับ
แตงจะขอยืมรถกลับบ้าน
อืม
คือผมก็ให้เพื่อนยืมรถนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมให้ยืมเพื่อนยืมรถเนี่ยผมต้องกลับขับบ้านคนเดียว
ครับ อืม
เพราะว่าเพื่อนก็จะไม่ขับมาส่งอยู่แล้วเพราะว่ารถเพื่อนยังรั่วอยู่ครับ
ครับ อืม
ก็เลยตกลงไปด้วยกันซ้อนสามก็คือเป็นเจ้าเม่นขับ
อืม
แตงซ้อนแล้วก็ผมอยู่ท้ายสุดนะครับ
อืม อือฮึ
ตัวผมเนี่ยจะถือตะกร้าผ้าเพื่อนด้วย
ครับ
ครับมือนึงถือตะกร้าผ้ามือนึงเกาะแขนเพื่อนไว้อยู่นะครับคือระหว่างทางไปอะครับพี่ป๋อง
อืม อืม ครับ
มันจะต้องผ่านโรงเรียนที่เป็นวัด
อืม
คือถนนเส้นนี้ครับมันจะผ่านกลางระหว่างโรงเรียนกับวัดเลย
อืมอืมๆครับ
ครับถ้าเกิดเป็นคนจังหวัดตากจะรู้เลยว่าเป็นเส้นนี้เป็นเส้นที่กลางคืนจะไม่ค่อยมีใครไปเลย
อืม อาๆๆ
ครับผม คือตรงนี้ครับ เพื่อนผมก็ขับไปคือเส้นทางนี้พอ
อืม
มันเปี่ยวด้วยความที่มันเปี่ยวแล้วก็สมัยก่อนนะครับพวกโจรพวกอะไรเงี้ยครับเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ อืมๆๆ
ครับ คือระหว่างผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเราขับกลับทางนี้ก็ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยวันนี้เรามากัน3คน
อืม อืม
ก็ขับไปคุยไปก็ได้
ครับ
ครับระหว่างขับไปสักพักหนึ่งครับจุดผ่านมันก็คือตรงวัด
อืม
คือไอ้เม่นนะครับเพื่อนผมเนี่ย
ครับ
แฟนเพื่อนผมเขาเห็นเป็นเงาดำๆครับ
อืม
ยืนอยู่ตรงเมรุเผาศพ
หืออืม
ซึ่งเมรุเผาศพจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อา
คือณตอนนั้นนะครับเขายังไม่พูดอะไรกับพวกผมนะ
ครับ
คือระหว่างทางก็สนทนากัน3คนเนี่ยครับ
เออ
จากการสนทนาอยู่3คนเหลือแค่2คนครับพี่ป๋อง
หือ
ก็คือเหลือผมกับแตง
อืม
ส่วนเจ้าเม่นอ่ะเก่งนะขับรถ
เออ
คือตอนนั้นต้องขอบคุณเขามากเลยพี่ป๋องคือเขายังมีสติขับรถต่อให้ผมได้
ครับ เออๆๆ
ครับเขาก็เงียบไม่พูดอะไรครับเขาก็ตรงไปเรื่อยๆ
ครับ
คือ พอขับไปพอมันเป็นจังหวะทางโค้งแล้วเป็นทางกว้างๆครับพี่ป๋องมันจะเป็นกอหญ้า
อืม ครับ อืม
ซึ่งตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเป็นคนจังหวัดตากเขาน่าจะทราบมันเป็น
ครับ
น่าจะเป็นป่าช้าเก่าหรือเปล่า
เหรอเออ
ใช่ครับแล้วมันไม่มีบ้านคนด้วย
เออ
คือพอจังหวะที่มันเลี้ยวโค้งออกจากเส้นที่ผ่ากลางโรงเรียนนะครับ
ครับ
ผมเห็นเป็นเงาตรงกอหญ้า
เออ
คือเงาที่ผมเห็นเป็นเงาดำนะครับซึ่งในความรู้สึกเราคือเราคิดว่าเป็นสุนัขเป็นหมาหรือเปล่า
ครับ อืม
ใช่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
คือ เพื่อนไอ้เม่นนะครับมันก็เห็นนะแต่ต่างคนต่างไม่พูดอะไรครับไอ้เม่นด้วยความที่มันช็อกจากตรงนั้นไปแล้วมันก็ยังเงียบอยู่คือผมก็ยังคุยกับเพื่อนผมอีกสองคน
อืม ครับ อืม ครับ
สักพักมันความรู้สึกมันอึดอัดมากครับคืออยากจะให้พ้นแบบพ้นตรงนี้ไวๆเลยครับพี่ป๋อง
อืม ครับ
แล้วอยู่ๆรถ มันช้าลงครับพี่ป๋อง
เฮ้ย
พอพ้นโค้งแล้วรถมันช้าลงและไอ้เงาที่ผมเห็นอยู่อะครับมันค่อยๆเคลื่อนตามพี่ป๋อง
เออ ครับ เออ เฮ้ย
คือมันเคลื่อนจากด้านข้างคือรถมอไซค์อะครับพี่ป๋องมันเคลื่อนจากด้านข้างซ้ายมือ
อา ครับ
คือผมก็คิดว่าเอาละหมาแน่ๆคือ
เออ
ในใจตอนแรกผมคิดว่าเป็นหมา
ครับ
ผมก็เตรียมยกขาจะหนีแล้วครับ
แสดงว่าเดี๋ยวนะเงาที่ว่านี่มาต่ำถูกไหม
ครับ ใช่ครับมันมาต่ำมากครับพี่ป๋อง
เป็นเงาที่มาต่ำถูกไหมอาๆๆ
ใช่มันเป็นเงาที่คือตอนแรกผมคิดว่าเป็นหมาคือลักษณะมันเป็นเงาดำใช่ครับแล้วมันเป็นกอหญ้าคือหญ้ามันก็สูงประมาณหัวเข่าแค่นั้นนะครับพี่ป๋อง
เออ ครับ อื มๆๆอา
แต่ครับแล้วลมมันไม่ได้พัดนะครับ
ครับ
คือลมมันนิ่งมากกว่านั้นซึ่งถ้า
อืม
มันเป็นถุงดำหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ
ครับอืม
ต้องมีลมพัดมันถึงจะปลิวมาครับ
ครับ ครับ
ครับพอรถขับช้ามากคือเพื่อนผมไอ้คนขับไอ้เม่นนะครับมันพยายามบิดรถละ
อืม อืม
คือตาผมอะมองเห็นมือมันที่กำลังกำแฮนด์นะครับ
ครับ
มันบิดจนสุดแฮนด์รถอะครับ
อืออืม
แต่มันรถมันไม่ไป
เหรอ
ครับผมคือตอนนั้นก็
เออ
ไอ้เม่นสภาพการตัวผมไอ้เม่นอะสั่นละครับ
ครับ
คือรถมันก็ยังช้าลง
เออ
เท่านั้นแหละครับพี่ป๋อง
เออ
ผมหันไปอีกทีด้านข้างผมนี่กรี๊ดแบบสุดเสียงเลยครับแล้วแบบ
เฮ้ย
คือเงาดำๆนั่นนะครับมันพุ่งแล้วมันผ่าน
เออ
ไปเลยอะพี่ คือมันผ่านทะลุมาเลยอะครับ
ทะลุอะไร
คือทะลุตัวพวกผมอะครับเฉี่ยวพวกผมไปเลย
เหรอ เฮ้ย
ก็คือแบบถ้าเป็นหมาพี่ป๋องมันต้องเห่า
อา
คือถ้ามันเห็นคนหรือมันเห็นอะไรมันต้องเห่าแล้ว
ครับ เออ
แต่เนี่ยคือมันผ่านแล้วคือเพื่อนผมคนกลางมันคือมันหลับตาแล้วคือผมกำมือผมกำเพื่อนแน่นและอีกมือนึงคือแบบ
เออ ครับ
ถือตะกร้าคือในใจคือแบบ รถมันช้าถึงขั้นกับ
เออ
ผมใจผมวิ่งไปแล้วอ่ะพี่ป๋องรถยังไม่ไปเลยอ่ะ
ครับ เออ
ครับคือแบบ คือผมเลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยไอ้เม่นมึงบิดดิมึงไปหมดเลย
เออ
มึงคือเพื่อนผมก็เลยตอบกลับมาครับว่า กูบิดสุดแล้วมันไม่ไป
เออ เออ
ครับคือแบบ คือตอนนั้นคือวินาทีนั้นมันช้ามากพี่ป๋อง
ครับ
มันเป็นวินาทีที่ความรู้สึกมันช้า
เออ
คือหลังจากนั้นนะครับพอมา คือเงานั้นนะมันตามหลังมาอยู่ครับ
ครับ เหรอ
คือพอพ้นมามันจะเป็นศาลเล็กๆเหมือนเป็นศาลที่เขาตั้งตรงสามแพร่งเนี่ยครับพี่ป๋อง
เออ เออครับ
คือผมหันไปเห็นพอดีจังหวะนั้นคือเอาวะ
เออ
มันคงอย่างน้อยผีคงช่วยคุยกับผีได้อะผมคิดอย่างเนี้ย
เออ เออเออเออครับ
ผมเลยบอกว่าช่วยคุ้มครองผมหน่อยเพราะว่าทางเนี้ยผมกลับหอ
อืม ครับ
หอเนี้ยผมก็เพิ่งมาอยู่ผม
เออ
ไม่มีเจตนาร้ายอะไรเลย
เออ
ครับเท่านั้นครับพี่ป๋องรถ
ครับ
จากที่มันช้าอยู่ช้าอยู่
เออ
ความเร็วประมาณ10มันพุ่งแบบเหมือนคนบิดคันเร่งแบบ
เหรอ เฮ้ย
คือถ้าเกิดไม่ผ่อนคันเร่งลงอะครับรถลงคูน้ำเลยครับพี่ป๋อง
เออ เออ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 
คือมันฟู่แล้วมันพุ่งคือแบบเพื่อนผมกำเบรกแล้วค่อยๆชะลอขับไป
ครับ อืมอืม
คือหลังจากนั้นพอกลับไปถึงหออะครับ
ครับ
คือต่างคนก็ต้องเฮ้ยมึงเห็นใช่ไหม
เออ เออ
คือเพื่อนก็บอกว่าเห็นกูเห็นแต่คือไอ้เมนนะครับมันเห็นตั้งแต่ตรงเมนละ
เออ ครับ ใช่ตรงเมนตรงเมน
ใช่ครับพี่ป๋องมันบอกมันเห็นตั้งแต่ตรงเมนละ
เออ ครับ
คือเขายืนเป็นเงาดำๆผู้ชายดำๆคือยืนอยู่ตรงนั้นอะ
เออ ครับ
ยืนมองพวกเราขับคือแบบจังหวะมองจนสุดสายตาเขาเลยอะครับ
อืม
แต่พวกผมมันไม่เห็นเพราะว่าผมก็ยังคุยกันอยู่ผมเลยถามว่าเอาแล้วเพื่อนผมอีกคนอะไอ้เพื่อนผมที่ชื่อแตงครับเขาเห็นไหม
ครับ อา เออ
คือเพื่อนผมมันก็บอกว่าตรงเมนมันไม่เห็น
ครับ
แต่มันเห็นตรงที่เป็นเงา
อืม
ตอนแรกอะมันคิดว่าเป็นใครเป็นโจร
เออ
หรือเป็นอะไรสักอย่างที่ซุ่มอยู่เพราะมันไม่ได้เห็นเป็นลักษณะของหมาแต่มันเห็นเป็นตาคนเลยครับ
เออ ครับ เหรอเห็นเป็นตาเลยเหรออืมครับ
คือมันเห็นเป็นคนเลยครับพี่ป๋อง และจังหวะที่มันพุ่งมาคือเพื่อนผมแบบบีบ คือ เขาทำอะไรไม่ได้เลยถึงช็อกเลยอะครับ
ครับ อืม
คือทุกวันนี้ก็ยังแบบเล่าให้กันฟังก็ยังแบบขนลุกกันอยู่เลยครับ
เออขนลุกขนลุกพี่ฟังตรงนี้ก็ขนลุกครับ
ใช่ คือแบบพอหลังจากนั้นมาคือ
อืม ครับ
พวกผมก็เพื่อนก็ไปส่งผมที่หอเสร็จพอคุยกันเสร็จปุ๊บ
เออ
คือเพื่อนไม่กล้ากลับเส้นทางนั้นอีกเลยครับ
ครับ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถนนมันจะต้องผ่านวัดตรงเนี้ยแล้วผ่านป่าตรงเนี้ยไปเลย
อืม อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนมีเป็นทางโค้งเพื่อให้สลูปไปเจอป่าช้าแล้วค่อยไปเจอแยกเลย
เอออ้าวเหรอ
ใช่ครับก็คือไปถามผมก็เลยไปถามพอวันต่อมาก็
โอ้ ครับ อืม
ไปถามเพื่อนๆที่เขาเป็นคนจังหวัดเนี้ย
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ย ทำไมเอ็งไปทางนี้กัน
เออ
คือมันกลางคืนอ่ะมันไม่มีรถคันไหน ผ่านเลยนะเอ็งไม่สังเกตเหรอ
ครับ ครับ
ไม่มีรถสวนมาหาเอ็งเลยนะ
อืมๆๆ
คือเขาเจอกันเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ครับ
คือหลังจากนั้นนะครับพี่ป๋องผมก็เวลาจะกลับหอคือ
เออ ครับ
ยอมไปเส้นที่มันไกลกว่านี้ครับเพื่อที่จะกลับ
อาๆๆครับ
เลยครับ คือเรื่องมันก็จะประมาณนี้เพราะว่าหลังจากนั้นก็ผมก็มาเรียนต่อเลย
โอ้โฮ ครับโอ้โฮเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับโอ้วันนี้มีแต่คนเล่าเรื่องทำผมขนลุกตั้งแต่คือผมมารับไม้2นะ ไม้แรกเป็นพี่เก่งนะฮะก็ได้คุยกับคุณวินคุณแก้วคุณพี่เป้เนาะผมมารับไม้ต่อไม้สองตั้งแต่สจวตนะฮะตั้งแต่สนิมตั้งแต่ลาเนตพี่อ่านถูกใช่ไหมลาเนต
ครับ
นะฮะ
ลาเนตฮะ
ลาเนต ทำไมเป็นคนที่ จำชื่อพูด
ครับไม่เป็นไรครับพี่ป๋อง
ลาเนตนะฮะเนี่ยทั้ง3คนนะฮะทั้งลาเนตทั้งสนิมทั้งสจวตทำพี่ขนลุกทั้งที่ในห้องนี้ก็เปิดแอร์ก็ปกตินะแต่ว่าที่เราฟังเรื่องน้องๆเล่าแล้วผมอินมากๆคือผมเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องต่างๆที่น้องๆเล่านะฮะเฮ้ยผมขนลุกจริงๆแล้วผมไม่ได้โกหกนะผมอยากจะให้กล้องเห็นว่าผมขนลุกแบบคือผมตื่นเต้นกับน้องๆกับประสบการณ์ที่เขาเล่าว่าฟังครับอย่างเนี้ยเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็สนุกตื่นเต้นมากๆคราวนี้มันมีคำถามฮะ
ครับ ใช่ ครับพี่ป๋อง
คำถามว่าที่บอกว่าเส้นนี้มีคนเจอเยอะคำว่าเจอเยอะของน้องเนี่ยหมายถึงว่าเจอในรูปแบบเดียวกันหรือเปล่า
คือเส้นเนี้ยครับต้องบอกก่อนพี่ป๋องมันเป็นเส้นที่
อืม ครับ
ไม่มีคนเขาชอบสัญจรคือสมัยก่อนนะครับถ้ารุ่นสมัยตอนที่พ่อแม่อะไรเงี้ยครับเขาไม่สัญจรเพราะว่ามันมีคนปล้นกันมีคนฆ่ากันอะไรเงี้ยครับ
อืม เออ ครับ อ๋อ ครับอืม
บ่อยแถวนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็น หนองน้ำหนองน้ำเอาไว้ออกกำลังกายสมัยเนี้ยครับ
อืมอืม ครับ อ๋ออ๋อ
แต่คือตอนนั้นคือกลางคืนมันจะมืดมากพี่ป๋องแล้วรถจะไม่สวนเลย
ครับ อืม
แล้ว
เออ
จะมีพวกศาลเก่าๆ
ครับ
มีศาลตั้งสามแพร่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับเออ
คือถ้า ต่างจังหวัดอะครับพี่ป๋องถ้าเกิดเกิน2
ครับ
ทุ่ม3 ทุ่มคือ
อืม
รถจะไม่ค่อยวิ่งละ
ครับ
เขาก็จะเลี่ยงไปเส้นทางหลักมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันไวต่อทางไปหอพงไง
เออๆๆๆ ครับอืมครับคราวนี้ประวัติหมายถึงว่าประวัติของเส้นนี้สิ่งที่น้องเจอมาทั้งเราทั้งเพื่อนนะผู้ชายคนนี้เงาที่ว่านี้มันพอจะมีที่มาที่ไปไหมว่าเขาคือใครมาจากไหนทำไมถึงเวียนมาหรือว่ามาบรรจบให้เราได้เจอ
น่าจะเป็นคือช่วงดวงมากกว่าครับพี่ป๋องเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คือผมกับเพื่อนอ่ะ
ครับ อืมครับ เออ ครับ
คือเคยมีคนทักกันวันนั้นเลยอะครับว่าดวงไม่ดีนะ
เออๆ ครับ
คือช่วงนี้ดวงไม่ดีระวังจะเห็นจะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
คือพวกผมไม่ได้เอะใจอะไรเลยเพราะว่า
อืม
ช่วงนั้นคือเราไม่ค่อยได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้มากอะครับพี่ป๋อง
ครับอืมอืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ก็เลยชื่อเรื่องทางเนี้ยก็เลยเรื่องว่าอะไรในทางกลับหอ
ครับ อืมอะฮะแต่ฟังแบบนี้เชื่อไหมว่าฟังว่าผมรู้สึกว่าน้องๆนะแก๊งนี้นะผมว่าเขาถูกบางอย่างนะพาให้ไปเจอนะสังเกตได้ว่าจากตอนจุดเริ่มต้นของเรื่องก็คือรถเสียสมมุติว่าถ้ารถไม่เสีย สองคันเนี้ยมันจะต้องแบบว่าไม่ต้องนั่งซ้อนสามถูกไหมก็คันหนึ่งสองคันหนึ่งหนึ่งถูกไหมฮะสมมุติถ้ารถไม่เสียเหตุการณ์ผมว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแสดงว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพาให้เราได้มาเจอกับสิ่งที่น้องเล่า
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ป๋อง
พี่ป๋องคิดอย่างนั้นนะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเสียปรากฏว่าอีกคันหนึ่งก็ต้องซ้อนสามแล้วก็ต้องกลับมาเส้นทางนี้แล้วก็เจอสิ่งต่างๆที่น้องได้เล่าไปอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับคราวนี้ในสิ่งที่พี่หวังอยากรู้ก็คือไอ้เงาที่อยู่ตรงเมนเนี่ยที่เพื่อนเราคนขับอ่ะที่เห็นแล้วเราสองคนไม่เห็นอ่ะกับไอ้เงาที่มันมาอยู่ตรงข้างมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยคิดว่าสองสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งเดียวกันไหม
ครับ พวกผมคือผมคิด
ครับ
ความรู้สึกผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งเดียวกันครับพี่ป๋อง
อืม ครับอืม
คือหลังจากวันนั้นอะคือเช้ามาครับด้วยความที่ผมก็ยังสงสัยว่าเป็นหมา
ครับ เออ ครับ
หรือเป็นถุงดำหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับพี่ป๋อง
เออ ครับ
ผมก็กลับไปดูกันแต่คือมันไม่มีขยะไม่มีถุงดำไม่มีแม้กระทั่งหมาเลยนะพี่แถวนั้นอะ
เออ เหรอ เออ
คือเลยแบบเอาละ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดว่า
อืม
จะไปไหนก็ไปเส้นหลักดีกว่า
ครับ เอออ้อมหน่อยแต่เพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับ
เนาะ safe นะครับเฮ้ยน่ากลัวคือน่ากลัวตั้งแต่ตอนที่น้องคนขับชื่ออะไรนะน้องอะไรนะ
เจ้าเม่นครับ
เจ้าเม่นเห็นน่ะแสดงว่าเจ้าเม่นต้องเห็นผู้ชายอยู่ตรงเมนจริงๆนะ เออมันถึงมีอาการเกร็งแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับคือ มันเก่งคือเขาต้องเห็นก่อนเราเลยครับพี่ป๋องว่าเขาบิดคันเร่งสุดก่อนที่เราจะพูดเดียวครับ
เออ ครับ เออ ครับเออและที่คันเร่งเราเร่งไม่ขึ้นนะจนปรากฏว่าผ่านศาลไปแล้วคันเร่งมันใช้งานได้ตามปกตินะมันเป็นเพราะอะไรคิดว่ามีอะไรมาซ้อนเราไหมหรือว่ามีอะไรมาดึงรถไว้ไหมทำให้รถมันไม่สามารถจะวิ่งไปตามปกติได้
คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับพี่ป๋องเพราะว่ามัน
อืมครับ
พอกลับถึงหออะลองบิดรถมันปกติเลยนะครับพี่ป๋อง
เออ ครับ เหรอ
คือมันรถมันเป็นรถออโต้อะครับคือบิดมันก็ดังปกติมันก็ไปได้ปกติเลย
เออ ครับ อืม
คือแต่ณวินาทีนั้นอ่ะคือแบบคนเดินนะครับพี่ป๋องยังไวกว่ารถที่พวกผมวิ่งกันอีกอะครับ
ครับ อืม เออโหแล้วยิ่งตอนที่น้องเล่าว่าเงาเนี้ยมันเหมือนกับฟึบผ่านน้องไปอ่ะ โอ้โห พี่แบบขนลุกซู่เลยอ่ะ
คือถ้าเป็นหมามันก็น่าตกใจอยู่แล้วครับพี่ป๋องคือแบบมันวิ่งฟุบเข้ามาเลยแล้วแบบ
ครับ อืมครับ ใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่ใช่หมาพี่ป๋องมันพีคตรงที่มันไม่ใช่หมาแบบ
เออ
ผมนี่แบบกรี๊ดแบบ
ครับ
อ้ายอย่างนี้เลยพี่
เออเออเออนะครับนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะเดี๋ยวพี่ลองถามอีกนิดนึงฮะคราวนี้ที่บอกว่ารถไปเสียตรงศาลตรงนั้นคือตรงไหนอ่ะที่บอกว่าทุกคนที่นั่นก็ต้องรู้
ครับ เป็นศาลหลักเป็นศาลเจ้าพ่อตากสินละกันครับ
อ๋อเหรออ๋อของทางจังหวัดตากใช่ไหมครับอ
ใช่ครับตรงนั้น ใช่ครับ
ืม
คือตรง
อา ครับ
อันนี้เขารถยางรั่วเฉยๆก็เลยเพื่อนมันขับไปแล้วมันยางรั่วจังหวะยางรั่วตรงนั้นพอดี
เออ ครับ อืม
อาจจะถ้ามองอีกมุมมองหนึ่งเขาอาจจะเตือนว่าไม่ต้องไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยคือมัน
ครับ เนาะ เออๆก็เป็น
มีสองทางอะครับพี่ป๋อง
เออจริงๆๆครับ
คือผมไปนอนบ้านเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้เลยเออนี่พี่เห็นด้วยนะครับและสำคัญเรื่องนี้ระหว่างคุยกันผมว่ามันได้บรรยากาศมากๆเลยคืออะไรรู้ไหมเสียงหมา
ครับ ใช่ครับพี่ป๋อง
เสียงหมามันเห่ามันอะไรคือกลายว่าผมไม่ได้เปิด sound เลยนะแต่ว่า sound ธรรมชาติที่เป็นเสียงหมาจากทางฝั่งน้องนะสร้างบรรยากาศในการฟังเรื่องนี้มากๆเลยครับโอ้ โอ้โหอ้าวมีประสบการณ์อื่นอีกไหมฮะ
มีอีกครับเคยมีพีคหนักกว่านี้ด้วยครับพี่ป๋องคือล่าสุดที่มาอยู่พัทยา
เอ้ยจริงว่า เอาสิ
อันเนี้ยเจอตัวเป็นๆเลยพี่ป๋อง
เหรออ้าวถ้างั้นเดี๋ยว
พี่ เป็นกุมารบ้านข้างๆเลยครับพี่
ครั้งหน้ามาครั้งหน้ามาเดี๋ยวพี่บอกพี่เก่งพี่ติ๊กไว้มาร์กไว้นิดหนึ่งพี่จะเรียกชื่อน้องถูกไหมนะน้องลาเมด
ได้ครับ อ่า ใช่ฮะชื่อน่าจะไม่ซ้ำใคร
ไม่ซ้ำใครเนอะขนาดพี่ป๋องยังพูดผิดพูดถูกเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวผมให้ชื่อเรื่องไว้ได้เลยครับพี่ป๋อง
ลาเมด ได้เลยฮะชื่อเรื่องว่าอะไรครับพี่เก่งจดเลย
อย่าบอกพ่อหนูนะ
อย่าบอกพ่อหนูนะนี่น้องตั้งให้เลยนะอย่าบอกพ่อหนูนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยานะ
ครับผม
ถ้าครั้งหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้นะน้องราเมดพี่อ่านถูกยัง
ได้ครับพี่ป๋อง ครับครับลานีถูกต้องครับ
ราเนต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 
ครับพี่ป๋อง
เอาโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันราเนตนะครับขอบคุณมากกับประสบการณ์เรื่องนี้นะฮะตื่นเต้นสนุกมากๆเลยครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับ ครับขอบคุณครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับดีครับสวัสดีครับดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ